รักนี้ชั่วนิรันดร์ ตอนที่ 5 เจ้าไม่มองข้าก็ไม่เป็นไร แต่ข้าจะมีเจ้าตลอดไป แต่แล้วอยู่ๆองค์ชายก็พูดขึ้นมา ด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ชิงเอ๋อหันควับกลับมามององค์ชายแบบตกใจมาก ที่อยู่ๆพระองค์ก็พูดออกมาแบบนั้น หัวใจหล่นวูบเลยทันที เพคะ อะไรนะเพคะ ข้าหมายถึง ความหมายของดอกไม้ในมือเจ้า งั้นหรือเพคะ นางถอนหายใจและลูบหน้าปอยๆ ทำไม เจ้าคิดว่าข้าหมายถึงอะไร เปล่านะเพคะ หม่อมฉันไม่ทันที่จะคิดอะไรเลย โอ๊ย ร้อนจัง ทำทีเอามือไม้ปัดไปมา เปลี่ยนเรื่อง องค์ชายมองแล้วก็นึกขำ ตายจริง หม่อมฉันลืมไปสนิทเลย แย่แล้ว แย่แน่ๆ อะไร ก็ของที่หม่อมฉันจะต้องไปเอานะสิเพคะ ดันลืมซะสนิทเลย องค์ชายรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเพคะ หม่อมฉันจะกลับไปเอา ทำไมข้าต้องรอเจ้าด้วย ชิงเอ๋อทำหน้าบึ้งใส่ทันที จะไปไหนก็ไป บอกแล้วก็ทำทีหันหน้าไปทางอื่น ชิงเอ๋อก็ได้แต่มองด้วยสายตาหมั่นไส้ คนอะไรปากร้ายจริงๆ แต่ก่อนที่นางจะไป นางก็มิวายนึกอยากเล่นสนุก เพราะนางได้แอบเอาดอกไม้ในมือของนาง ไปปักไว้ที่ผมด้านหลังขององค์ชาย อย่างเบามือที่สุด และองค์ชายก็ไม่รู้ตัวเลย เมื่อทำสำเร็จ นางก็แอบขำ ก่อนที่องค์ชายทำหน้าดุหันมามองแล้วรีบหันกลับไป งั้นหม่อมฉันไปก่อนนะเพคะ องค์ชายไม่พูดอะไร ไม่หันไปมองนางอีก ชิงเอ๋อรีบวิ่งกลับไปที่ตลาด เพื่อไปเอากำไลหยกของนายหญิงของนาง ที่ตลาด เถ้าแก่ คือว่านายหญิงของข้าลืมกำไลหยกที่ซื้อเอาไว้นะ ท่านเห็นหรือไม่ เห็นสิ ข้าก็นึกอยู่ว่าใครมาลืมเอาไว้ เนี่ย เอาไป เถ้าแก่ยื่นกำไลหยกให้นาง ชิงเอ๋อยิ้มอย่างโล่งใจ โชคดีจริงๆที่ไม่ได้หายไปไหน นางดีใจมากเมื่อได้กำไล แล้วก็จะรีบกลับไปที่จวน แต่ทว่าขณะที่นางกำลังจะเดินออกจากร้าน ก็ดันเดินชนใครคนหนึ่งเข้า ขออภัยเจ้าค่ะ ชิงเอ๋อลุกขึ้นแล้วโค้งคำนับ นางไม่รู้หรอกว่าเขาคนนั้นเป็นใคร แต่ดูจากการแต่งตัวแล้ว เหมือนกับขุนนางในวังไม่มีผิด ขุนนางแก่ทำหน้าบึ้ง ก่อนจะเอามือปัดชายผ้าของตน ก่อนที่พลทหารที่ติดตามเขามา จะวิ่งเข้ามาดู เจ้านี่เซ่อจริงๆ ทำไมเดินไม่ระวังเลยฮะ ผู้ติดตามของขุนนางคนนั้นตะคอกใส่ชิงเอ๋อ ขออภัยด้วยเจ้าค่ะ ข้าน้อยเซ่อจนไม่ทันมอง ต้องขออภัยท่านจริงๆเจ้าค่ะ ชิงเอ๋อรีบคำนับขอโทษอยู่หลายครั้ง จะไปไหนก็ไป เจ้าค่ะ ชิงเอ๋อพาตัวเองออกมาทันที เดินแค่ชนแค่นี้ ทำไมต้องทำหน้าดุขนาดนั้นด้วยนะ นางคิด นางรีบเดินหนี รวมทั้งหันไปมองอย่างหวั่นๆ ก็ขุนนางคนนั้นดูแปลกๆยังไงไม่รู้ ดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก แต่แล้วเมื่อนางเดินมาได้สักพัก นางก็ชนเข้ากับใครอีกคนเข้า ขออภัยด้วยเจ้าค่ะ นางรีบก้มหัวลงทันที เพราะยังตกใจไม่หาย ชายหนุ่มรูปงาม ผิวพรรณนวลใส ยิ้มให้บางๆ เมื่อมองเห็นท่าทีของชิงเอ๋อ ไม่เป็นไร เจ้าไม่ต้องตกใจกลัวขนาดนั้นก็ได้ เขาบอกด้วยเสียงนุ่มๆ ชิงเอ๋อจึงเงยหน้าขึ้นมา เขายิ้มให้นาง รอยยิ้มที่ละลายหัวใจของหญิงสาวได้ในพริบตาเดียว แต่ชิงเอ๋อก็ไม่ได้รู้สึกระอาย หรือหลงไหลอย่างที่ควรจะเป็น องค์ชายทรงเป็นอะไรไหมพะยะค่ะ ชายอีกคนเดินเข้ามาถามอย่างเป็นห่วง องค์ชาย ชิงเอ๋อเผลอพูดเสียงดัง จนองค์ชายหยางเหวินต้องเอามือปิดปากเอาไว้ เบาๆสิ ข้าไม่อยากให้ใครรู้ว่าข้าเป็นใคร ชิงเอ๋อพยักหน้า ให้ก่อนที่เขาจะปล่อยมือออกจากนาง จากนั้นสักพัก แม่ทัพจิ้งก็เดินตามมา ชิงเอ๋อเห็นก็รีบทำความเคารพทันที ชิงเอ๋อ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ท่านแม่ทัพถาม ข้าน้อยมาตลาดพร้อมนายหญิงเจ้าค่ะ แต่ลืมของเอาไว้ ข้าน้อยเลยกลับมาเอา กำลังจะกลับจวนแล้วเจ้าค่ะ นี่ท่านรู้จักนางด้วยหรือ องค์ชายหยางเหวินถามอย่างสงสัย คนรับใช้ที่จวนของกระหม่อมเองพะยะค่ะ หญิงที่ลอยมาตามน้ำ แม่ทัพจิ้งบอกกับองค์ชาย ก่อนจะบอกประโยคสุดท้าย ด้วยน้ำเสียงที่เบาลง เจ้าเองหรือ ข้าจำไม่ได้เลย องค์ชายถามยิ้มยิ้ม แต่ชิงเอ๋อกลับทำหน้างงใส่ เพคะ ของที่ลืมได้มาหรือยัง แม่ทัพจิ้งถาม ได้มาแล้วเจ้าค่ะ งั้นก็กลับจวนได้แล้ว เจ้าค่ะ จากนั้นนางก็รีบออกไปทันที องค์ชายหยางเหวินได้แต่มองแผ่นหลังของนาง ที่เดินห่างออกไปเรื่อยๆ แล้วยิ้ม ทำไมถึงเจอแต่เรื่องน่าตกใจนัก เฮ้อ อยู่ที่นี่นานไม่ได้ซะแล้ว รีบกลับจวนดีกว่า เวลากลางคืนใกล้จะดึก ณ ตำหนักสุริยัน องค์ชายหยางหลงกลับมาถึงตำหนักในเวลาค่ำมืด เขาเข้ามาทางเดิมที่แอบหนีไป จากที่ชิงเอ๋อกลับไปเอากำไร เขาก็นั่งอยู่ที่นั่นตลอด อันที่จริงก็ไม่ได้รอนางกลับมาหรอก แต่รู้ว่าที่นั่นมันเงียบสงบ และเย็นสบายดี จึงอยากจะอยู่เงียบๆที่นั่นคนเดียว องค์ชายหยางหลงกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้า และกำลังจะเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้ตัวเอง องค์ชายสัมผัสน้ำโดยตรงไม่ได้ เพราะแผลที่มีอยู่บนตัว มันจะแสบร้อนมาก ถ้าสัมผัสน้ำ จึงต้องเช็ด ค่อยๆทำความสะอาดแทน แต่ทว่าเขาก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ หรือให้ใครทำให้ เขาจะจัดการเองทุกอย่าง แม้จะค่อนข้างลำบากอยู่มากก็ตาม องค์ชายกำลังจะแกะมวยผมที่มวยเอาไว้ แต่แล้วก็มีบางอย่างร่วงลงมา ดอกไม้สีขาวดอกเล็กสองดอก ร่วงลงมาบนพื้น องค์ชายมองอย่างสงสัย ก่อนจะหยิบขึ้นมาดู แล้วก็พลางนึกว่ามันมาอยู่บนหัวได้ยังไง คิดไปคิดมา ก็นึกขึ้นได้ว่า ต้องเป็นฝีมือของนางแน่ๆ กล้าได้ยังไง ถึงได้กล้ามาเล่นหัวข้าแบบนี้ เขาพึมพำเบาๆ ก่อนที่จะหลุดอมยิ้มนิดๆ ก่อนจะชักสีหน้ากลับมาเรียบเฉยเหมือนเดิม แต่แล้วอยู่ๆองค์ชายหยางหลงก็ต้องรีบวางดอกไม้นั่นลง เขาทรุด ลงกับพื้น เมื่ออยู่ๆแผลที่อยู่บนตัวและใบหน้าก็แสบร้อนดุจไฟกำลังจะเผาเขาทั้งเป็น มันเจ็บแสบทรมานมากเหลือเกิน องค์ชายพยายามกัดฟันสู้ ไม่ส่งเสียงร้องใดๆ เขามักจะเป็นแบบนี้ในเวลากลางดึก องค์ชายหยางหลงจึงมักจะไปที่สระมรกตในทุกๆคืน เพราะว่าน้ำที่นั่น มันช่วยบรรเทาความร้อน ลงได้บ้าง แต่วันนี้เขากลับลืมไปซะสนิท องค์ชายรีบกระเสือกกระสน ทุรักทุเร รีบไปที่สระน้ำนั้นทันที ในขณะเดียวกันที่ชิงเอ๋อกำลังหลับอยู่ในห้อง นางก็คล้ายๆว่าจะฝัน และความฝันนั้นมันช่างประหลาด นางฝันว่า มีชายคนหนึ่งกำลังถูกไฟเผา เขาทรมานมาก และก็ขอร้องให้นางช่วย จนนางสะดุ้งตื่นขึ้นมา เหงื่อไหลอาบตัว ข้าฝันแบบนี้อีกแล้ว มันคืออะไรกันนะ ชิงเอ๋อถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วลุกขึ้นนั่งบนเตียง แล้วแบบนี้ข้าจะนอนหลับได้ยังไงล่ะ นางจึงตัดสินใจเดินออกมาข้างนอก เพื่อจะสูดอากาศเสียหน่อย นางยืนรับลมอยู่สักพัก จนใจเริ่มสงบลงได้บ้างแล้ว นางจึงตัดสินใจ จะเข้ากลับไปนอนต่อ แต่ทว่า ในขณะที่นางกำลังจะเข้าห้อง ก็มีอะไรบางอย่าง ทำให้นางต้องชะงักฝีเท้าเอาไว้เสียก่อน นางจ้องมองมันราวกับว่า ไม่เคยเห็นมาก่อน มันดูแปลก และแตกต่าง อย่างที่ควรจะเป็น นั่นมันอะไรกัน หิ่งห้อย หิ่งห้อยสีฟ้างั้นหรือ หิ่งห้อยสีฟ้าจำนวนหลายร้อยตัวบินวน ตรงลานหน้าห้องพักของนาง ก่อนที่มันจะค่อยๆบินเข้ามาใกล้ชิงเอ๋อ และบินวนรอบๆตัวของนางอยู่แบบนั้น หิ่งห้อย มันต้องสีเหลืองไม่ใช่หรือ แล้วทำไมพวกเจ้า ถึงมีสีแปลกตาดีจัง ชิงเอ๋อคุยกับหิ่งห้อย นางทั้งตกใจและตื่นเต้น กับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเช่นนี้ นางยิ้มกว้าง ก่อนที่จะยื่นมือออกไปให้หิ่งห้อย บินมาเกาะ น่ารักจัง พวกเจ้ามาจากที่ไหนกันเนี่ย หิ่งห้อยบินมาเกาะตามตัวของชิงเอ๋อ จนเหมือนกับว่าร่างกายของนางเรืองแสงได้ มันน่าอัศจรรย์จริงๆ จากนั้นสักพัก พวกมันก็พร้อมใจ กันบินกระจายตัวออกจากนาง แล้วค่อยๆบินห่างออกไป อ้าว จะไปไหนล่ะ ชิงเอ๋อมองตามอย่างเสียใจ ก่อนที่นางจะตัดสินใจ วิ่งตามหิ่งห้อยพวกนั้นไป หิ่งห้อยหลายร้อยตัว นำทางชิงเอ๋อไปเรื่อยๆ แสงสีฟ้าส่องสว่าง จนมองทางข้างหน้า ได้ชัดถนัดตา มันบินไต่ไปตามกำแพง วัง แต่ชิงเอ๋อก็ไม่ได้สังเกตเลยว่า นางกำลังจะตามพวกมันไปถึงที่ไหน มันกำลังนำทางนางไปที่สระมรกตแห่งนั้น ยิ่งเข้าใกล้สระมรกต หิ่งห้อยก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น และเพิ่มขึ้น จากร้อยเป็นพัน จากพันเป็นหมื่น และอีกหลายหมื่นตัว จนในที่สุดชิงเอ๋อก็วิ่งมาถึงสระมรกต ตอนนี้เวลากลางดึก ลมเย็นและมืดมาก แต่โชคดีที่มีหิ่งห้อยพวกนั้น คอยส่องแสงสว่างให้ บริเวณโดยรอบจึงไม่น่ากลัวเลย เมื่อมาถึงสระมรกต นางก็พบว่าหิ่งห้อยพวกนี้ต้องอาศัยอยู่ที่นี่แน่ๆ หิ่งห้อยนับหมื่นๆตัว บินอยู่ทั่วบริเวณ พวกมันบินวนอยู่ที่นั่น นี่พวกเจ้าอยู่ที่นี่เองหรือ ชิงเอ๋อมองไปโดยรอบๆ แล้วยิ้มอย่างตื่นเต้น แม้จะรู้ว่าที่นี่เป็นเขตห่วงห้ามของใคร แต่นางก็ไม่ได้หวั่นเกรงอย่างที่เคย แต่แล้วอยู่ๆสายตาของชิงเอ๋อ ก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างเข้า ร่างของคนที่กำลังลอยอยู่ในน้ำ มันทำให้นางตกใจเป็นอย่างมาก นางรีบวิ่งมาตรงขอบสระ และพยายามมองดูว่า นั่นใช่คนจริงๆหรือเปล่า แต่เมื่อมองเห็นชัดเจน ทั้งเสื้อผ้าและร่างที่ลอยอยู่ตรงนั้น นางก็รู้ได้ในทันทีว่า จะต้องเป็นองค์ชายหยางหลงแน่ๆ องค์ชาย องค์ชายเพคะ องค์ชาย ลงไปทำอะไรในน้ำเพคะ ไร้เสียงตอบรับใดๆจากองค์ชายหนุ่ม ไม่นะ หรือว่าเขาจะพลัดตกน้ำ ชิงเอ๋อไม่รอช้า นางกลัวว่าองค์ชายจะตายอยู่ในน้ำจริงๆ นางรีบวิ่ง ย่ำลงในน้ำทันที จากขอบสระที่ตื้นๆ ก็เริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆ ลึกขึ้นเรื่อยๆ องค์ชายเพคะ องค์ชายตอบหม่อมฉันหน่อยสิเพคะ ไม่ว่าจะพยายามเรียกยังไง เขาก็ยังนอนคว่ำหน้าลอยอยู่ในน้ำเช่นเดิม ชิงเอ๋อยิ่งหวั่นใจเข้าไปอีก นางจะเอื้อมมือไปคว้าตัวขององค์ชายเอาไว้ ในขณะที่ระดับน้ำใกล้จะถึงคอ แต่พยายามเท่าไหร่ก็เอื้อมไม่ถึงสักที นางจึงขยับลงไปอีก จนระดับน้ำถึงใต้คางของนางแล้ว นางพยายามยืดคอขึ้นให้เหนือน้ำ และพยายามคว้าตัวขององค์ชายเอาไว้ แต่แล้ว นางก็เซเสียหลักลงไปในน้ำ ที่ลึกจนเท้าของนางหยั่งพื้นไม่ถึง เอาองค์ชาย นางว่ายน้ำไม่เป็น นางดำผุดดำว่าย จะจมน้ำ ก่อนที่จะคว้าตัวองค์ชายเอาไว้ได้ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ทั้งคู่กำลังจะจมลงไปในน้ำด้วยกันแล้ว นางพยายามจะเรียกเขา องค์ชาย องค์ชาย นางพยายามเรียกจนไม่มีแรงจะเรียก หมดแรงที่จะดีดตัวเองขึ้นมาจากน้ำแล้ว นางกำลังจะจมน้ำ และกลืนน้ำลงไปในคอหลายต่อหลายอึก จนสุดท้ายก็หมดแรง จมลงใต้ผิวน้ำ เหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังจะมืดดับ ใต้น้ำมันเย็นจนสั่นไปทั้งตัว ฟองอากาศจากลมหายใจของนาง เริ่มลดลง น้อยลงเรื่อยๆ ตัวนางจมดิ่งลงไป นี่ข้าจะตายแล้วหรือ นางคิดในเฮือกใจหนึ่ง แต่แล้วอยู่ๆร่างของนางก็ถูกดึงขึ้นมาจากน้ำ ด้วยมือของใครคนหนึ่ง เพียงไม่นานตัวนางก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำอีกครั้ง นางหายใจหอบเหนื่อย รีบสูดเอาอากาศเข้าปอดในทันที ชิงเอ๋อสำลักน้ำออกมา ก่อนจะหันไปมองคนที่ช่วยนางเอาไว้ องค์ชาย อยากตายหรือไง เจ้าคิดจะทำอะไร เขาตะคอกใส่นางเสียงดัง องค์ชายหยางหลง เป็นคนช่วยนางเอาไว้ เขาดันตัวนางเอาไว้ ให้ลอยเหนือผิวน้ำ ชิงเอ๋อกลัวและตัวสั่นไม่หาย หัวใจยังเต้นแรงจนไม่เป็นจังหวะ นางนึกว่านางจะต้องตายไปเสียแล้ว น้ำตาอุ่นๆ เริ่มคอเต็มเบ้า ก่อนที่นางจะโผล่เข้ากอดองค์ชายหยางหลงเอาไว้ องค์ชายกำลังจะผลักนางออกอย่างแรง เพราะตกใจ แต่ทว่าเขากลับชะงักมือเอาไว้ หม่อมฉันนึกว่า จะตายเสียแล้ว นางร้องไห้โฮออกมา เหมือนใจจะขาด เพราะกลัวมากจริงๆ ทั้งคู่ยังอยู่ในสระน้ำ และชิงเอ๋อก็ยังกอดเขาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย องค์ชายก็ได้แต่นิ่ง ไม่ขยับ จนเกือบจะลืมหายใจไปเสียด้วยซ้ำ ความเย็นของสายน้ำไม่มีผลอะไรแล้วตอนนี้ แม้กระทั่งความแสบร้อนของบาดแผลที่องค์ชายมี เขาลืมความเจ็บปวดพวกนั้นไปจนสนิท ตึก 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 เสียงหัวใจขององค์ชายเต้นแปลกทุกจังหวะ เขานิ่งชะงักงัน ทำอะไรไม่ถูก ก่อนที่ชิงเอ๋อจะค่อยๆคลายกอดออกจากเขา ทั้งคู่สบตากัน นิ่งอยู่อย่างนั้นเนิ่นนาน ดวงตาทั้งสองมองประสานกัน โดยไม่รู้ถึงความหมาย และไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงไม่อาจละสายตาออกจากใครคนใดคนหนึ่งไปได้ ทุกอย่างตอนนี้กำลังตกอยู่ในภวังค์ ท่ามกลางลำน้ำที่ใสสะอาด ท่ามกลางหมู่มวลหิ่งห้อยนับหมื่นตัวที่ส่องสว่างสีฟ้าระยิบระยับไปทั่วบริเวณ ความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย